รื่องของการมีประกันภัยนะฮะก็อุ่นใจอย่างน้องไหมเนี่ยเพิ่งป่วย
อืม ค่ะ ใช่
ท้องเสียนี่ดีที่มีประกัน
ค่ะ ใช
ไม่งั้น่นะจ่ายเองแบบจุกๆแน่นอนแต่วันนี้เราคุยกันถึงประกันภัยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าสร้างความอุ่นใจให้กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน
<chuckles> อืม บางคนอาจจะมองข้าม แต่จริงๆอะจำเป็นต้องมี
ถูกนี่รู้เลย
ใช่
นี่ไง
พอเกิดเรื่องนะคะ
นี่ไงเห็นไหม
ประกันเป็นเรื่องสำคัญมากๆอืม
เห็นไหมตอนแรกไม่รู้ว่าตัวเองมี สุดท้ายบอกเข้าโรงพยาบาลพอไปดูอ้าว
อ้าว
ม
ฉันีใช้สิทธิ์ได้
แต่ของไหมนี่เป็นตัวอย่างของประกันชีวิตนะแต่จริงๆเธ
ค่ะกับประกันสุขภาพ
อแต่เธอก็ทำประกันภัยเกี่ยวกับบ้านเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมีเรื่องนี้จะเล่าให้ท่านผู้ชมแล้วก็น้องยายไหมฟังด้วยนะครับคือเวลาเราเลือกมันก็ต้องเลือกบริษัทที่น่าเชื่อถือ
เออ อา ค่ะ อืม อา ใช่
แล้วก็มีมาตรฐานด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน
ค่ะ อืม
คือทิพยประกันภัยนะครับบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับได้รับคะแนนประเมินจากโครงการสำรวจการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียนไทยประจำปี
ค่ะ
67 ระดับอะไร
อืม
5 ดาว
โอ้โฮ
หรือดีเลิศ
ค่ะ
นี่ต่อเนื่องนะ
แล้วไม่ใช่แค่ปีแรกใช่ไหม?
ต่อเนื่อง 2 ปีซ้อนนี่ขึ้นหัวใหญ่
อืม
ๆ ให้ดูเลยนะครับแล้วก็เป็นบริษัทประกันภัยเพียงแห่งเดียวที่ติดหนึ่งใน
ค่ะ
top quartile นะฮะของบริษัทจดทะเบียนที่มีมูลค่าทางการตลาดมากกว่า
อืม
10,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
พลังการงานสร้างไหม
โอ้โฮ
ตอกย้ำความเชื่อมั่นต่อผู้ถือหุ้นนักลงทุนเพราะว่าเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
แล้วจริงๆ ตอกย้ำสำหรับคนที่สนใจด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงเธอจะต่อประกันรอบต่อไปรู้ยังต้องเข้าไปที่ไหน
อืม คุณ นั่นน่ะสิ เราห้ามมองข้ามแล้วนะ <laughs>
ลองเข้าไปดูได้นะฮะ
ค่ะ อืม
ทางทิพยประกันภัยนะฮะดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรฐานการกำกับดูแลกิจการที่ดีเยี่ยมควบคู่กับการพัฒนาองค์กรไปด้วยนะฮะแล้วก็
ค่ะ อืม
ให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืนนะฮะพวกสิ่งแวดล้อมสังคมการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะก็จะได้สร้างสมดุลระหว่างการเติบโต
ค่ะ
ของธุรกิจกับการช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็
อืม
ถ้าพูดถึงการช่วยเหลือสังคมนี่ก็เยอะมากเลยนะมีทุน่การศึกษาให้กับเด็กเยาวชนอีกมากมายเลยนะฮะแล้วก็พอได้รางวัลแบบนี้เนี่ยเป็นไงฮะตอกย้ำความน่าเชื่อถือสุดๆเลยลองเข้าไปดูฮะผ่านทางเว็บไซต์นะฮะลองเข้าไปดูเนาะก็
ใช ค่ะ ดูรายละเอียดกัน
ทิพยประกันภัยแบบเขาเยอะ การคุ้มครองก็เยอะอยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ